สดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับ มาพบกับวันนี้ครับกับหนุมานแผงฤทธิ์นะครับ น่าจะเป็นตอนสุดท้ายนะ น่าจะไม่แน่ใจว่าจะได้ลังใหม่มานะครับนะ เพราะลังธรรมดาผมว่าจะไม่เอามาพี่นะครับ อยากให้สะสมเป็นรายการนำเลิกไปเลยนะพี่เนาะนะครับ ของเราเป็นแล้วก็เป็นรายการนำเลิกนะพี่นะ หากชอบถูกใจรายการไหน สามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์และเบอร์โทรได้เลยนะครับ วันนี้จะมาเปิดให้รับชมกันนะฮะอีกสิบห้ารายการนะครับ เดี๋ยว มารับชมไปพร้อมๆกันนะครับพี่ๆนะ รายการแรกครับนะ อี พี สุดท้ายพี่ชายนะครับนะของลังแรกนะฮะนี่ลังที่สองเดี๋ยวค่อยดูกันนะครับ ว่าจะได้ไหมพี่นะฮะเพราะรายการนำเลิกลังนำเลิกลัง วี ไอ พี จัดสร้างน้อยมากพี่ชายนะครับ ผมว่าราคาขึ้นไปแล้วแน่นอนนะฮะ นี่ฮะ รายการนี้นะฮะมนนินนะฮะลาพานอนนะครับหน้ากากทองแดงเถื่อนฝังตะกรุดหกดอกฝังจีวรสายสิญจน์นี่ครับราคาเดิมพี่ชายเลขค้นเบอร์เลขสามสิบหกฮะรายการนี้ขอที่ห้าร้อยบาทราคาเดิมพี่รายการหน้ากากนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะอนุบาลนี้ นี่ฮะตรงนี้นะมีนี่ลายมือหลวงปู่ลายมือพระอาจารย์สุริยันพระอาจารย์ต้อมนะฮะ นี่ฮะ นำเลิกพิเศษพี่เลขค้นเบอร์สามสิบหกครับนะรายการหน้ากากขอห้าร้อยบาทเหมือนเดิมครับพี่ชาย นะยกคู่นะครับยกคู่ได้นะครับโอ้ห้าร้อยบาทยกคู่ให้แปดร้อยนะพิเศษให้ลดให้สองร้อยเลยนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่ สองฮะ รายการที่สองเปิดออกมาเป็น masterpiece นะฮะนี่องค์จินดามณีหมุดนะฝังจีวรสายสิญจน์อกทองคำตะกรุดก้าดอกหลังฝังงาช้างนี่ฮะโอ้โห อกทองคำเนี่ยฮะ นี่ฮะ โอ้โหสวยๆพี่ชายนะครับ ตะกรุดแผ่นยังใหญ่พี่เลข code number ไปเลขสามสิบสี่ฮะ นี่ฮะ รายการนี้อกทองคำสวยๆนะจัดเต็มระบบนะครับรายการนี้ขอแบ่งปันให้พี่ๆนะครับที่เก้าร้อยบาทนะครับรายการที่สองฮะ รายการที่สามครับโอ้โห รายการที่สามเปิดขึ้นมาครับรายการนี้เป็นอกทองคำพี่ masterpiece นะฮะนี่ฮะพระกลานองค์เจ้าน้ำเงินหมุดนะฝังจีวรสายสิญจน์พุทธาคมนี่ฮะรายการนี้เลข code number มาเลขยี่สิบสามครับนะแบ่งปันที่เก้าร้อยบาทเหมือนกันพี่ชาย เก้าร้อยบาทเหมือนกันครับนี่ นี่ฮะ นะอกทองคำพี่ชายนะครับรายการที่สองเอ้ยสามนะครับ ต่อมารายการที่สี่ครับโอ้โห รายการที่สี่อย่างสวยครับพี่ นี่ฮะรายการนี้เนื้อพญาพาลีมหาเวทหน้ากากทองแดงเต็มแผ่นหมุดหน้าฝังตะกรุดเงินแท้หกดอกฝังเหล็กไหลสุบรรณราชานี่นะฮะเป็นไงตะกรุดเงินพี่เล็กคุณเบอร์สองแปดนะครับนี่ ด้านหลังตะกรุดเงินอีกหกหกดอกครับ รายการนี้ผมขอแบ่งปันนะฮะพี่ๆที่หกร้อยนะครับองค์นี้นะครับขอหกร้อยบาทนะครับรายการที่สี่ฮะ รายการที่ห้านี่ครับเปิดขึ้นมาครับพี่โอ้โห รายการนี้เป็นเนื้อเทามวลสารมงคลร้อยแปดอกทองกำไลทองคู่ฝังมุนนาจีวรสายสิญจน์ตะกรุดทองสามดอกป้ายทองรวยฮะป้ายรวยทองเลขค้นเบอร์หมายเลขสิบสี่ฮะ รายการนี้นะครับขอสามร้อยบาทพอครับพี่ชายรายการที่ห้านะครับ ต่อมาครับรายการต่อไปพี่เป็นรายการที่ห้าไอ้หกครับ รายการที่หกครับโทษทีพี่นะ รายการที่หกครับรายการนี้เป็นเนื้อมวลสารดำคลัมพีหมุดณหน้าแผ่นทองข้าวหลามตัดจีวรสายสิญจน์ตะกรุดทองเจ็ดดอกฮะตะกรุดทองแดงเจ็ดดอกเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสิบสองฮะ นี่ฮะ สวยๆเลยนะครับรายการนี้แบ่งปันให้พี่ๆนะครับที่สามร้อย นะฮะสามร้อยบาทพอนะครับพิเศษให้นะครับรายการที่หกนะครับ รายการที่เจ็ดครับโอ้โห รายการนี้พี่ยังสวยฮะ รายการที่เจ็ดครับรายการนี้เป็นเนื้อมนต์พระพายนะครับนนพระพลายหน้ากากทองแดงผิวลุงฝังจีวรสายสิญจน์นะฮะสามพุทธาคมหมุดณตะกรุดทองอีกหกดอกฮะ นี่ฮะเลขค้นเบอร์หมายเลขยี่สิบนะโอ้โหนี่ หน้ากากผิวลุงนะครับรายการหน้ากากขอที่ห้าร้อยบาทเหมือนเดิมครับนะห้าร้อยบาทเหมือนเดิมครับนะต้นทุนเราอยู่องค์สามสี่ร้อยแล้วพี่นะราคาจองก็สามร้อยเลยพี่นะครับเกือบสามร้อยแล้วนะครับเพราะเป็นรายการนำเลิกนะพี่จ๋านะครับส่วนรายการธรรมดาน้องไม่ได้เอามานะครับนะอยากให้เก็บก็คือเก็บนำเลิกกันเลยดีกว่านะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปรายการนี้เป็นเนื้อผงใบลานดำคลัมพีใบลานอกทองกำไลทองคู่หมุดนะหน้าหลังปิดข้าวทองข้าวหลามตัดชั้นหมากตะกรุดทองสามดอกฮะ นี่ฮะโอ้ นี่ฮะเลขค้นเบอร์หมายเลขสี่สิบสี่ครับรายการที่แปดนะรายการนี้ขอแบ่งปันให้พี่ๆนะครับที่ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่แปดนะครับ รายการที่เก้านะครับ รายการที่เก้าเนื้อเหลืองว่านมหาเสน่ห์มวลสารท่าสะแบงอกฝังเหล็กไหลสุวรรณราชากำไลทองคู่โรยว่านสลบนะครับถ้าใครจะปิดต้องปิดลังนี้นะพี่นะลังต่อไปอาจจะไม่มีจับคู่นะพี่นะ ถ้าได้นะครับนะเพราะตอนนี้ลังละสามหมื่นสี่หมื่นกันนะพี่นะครับลังนำเลิกนะพี่นะเลขคนเบอร์หมายเลขสามสิบสี่ครับพี่ชายนะรายการที่เก้าฮะนี่ เอาไปพี่ชายองค์นี้สามร้อยบาทนะครับรายการที่เก้า ต่อมาครับรายการที่สิบฮะ รายการที่สิบครับรายการนี้ฮะรายการนี้เป็นเนื้อมนต์พระพลายหลังเหลืองฝังจีวรสามพุทธเจจินะครับ สายสิญจน์หมุดนะนะฮะฝังเพชรตะกรุดทองแดงหกดอกนะฮะข้าวหลามตัดนี่ นี่ฮะรายการที่สิบนะครับ เลขค้นเบอร์ตัวเดียวด้วยฮะ หมายเลขสามหรือเปล่าหรือหมายเลขหนึ่งนะฮะนี่ รายการนี้เอาไปสามร้อยห้าสิบบาทพอพี่ชายนะครับรายการที่สิบนะครับ ต่อมารายการที่สิบเอ็ดครับรายการที่สิบเอ็ดเปิดออกมาพี่โอ้โหรายการนี้เป็นเนื้อกระดูกช้างแกะฮะ ฝังเพชรสังคติหนึ่งถึงสี่สิบเก้าเซอร์ไพรส์เลขเบิ้ลฮะ โอ้โหพี่ ได้เลขต้นๆเหมือนกันนะหมายเลขสี่ฮะรายการกระดูกช้างแกะฝังเพชรฮะ รายการนี้ผมขอสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่สิบเอ็ดนะฮะสวยงามนะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบสองฮะ รายการที่สิบสองครับรายการนี้เป็น นะฮะเนื้อขาวสมเด็จมวลสารท่าสะแบงฮะหมุดณจีวรสายสิญจน์รายการนี้เลขคนเบอร์หมายเลขสิบหกครับรายการนี้เอาไปสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทครับพี่ชายรายการที่สิบสองนะฮะ รายการที่สิบสามรายการนี้เป็นเนื้อมนต์พระพลายนะฮะ หน้ากากทองฝังเกจีวรสายสิญจน์นะฮะฝังตะกรุดอีกหกดอกครับพี่ เลขค้นเบอร์หมายเลขสิบห้าครับรายการที่สิบสามฮะรายการนี้ห้าร้อยบาทเหมือนเดิมครับพี่ชายรายการที่สิบสามนะครับ ต่อมารายการที่สิบสี่ฮะ รายการที่สี่รายการนี้เนื้อเทามวลสารนะครับมงคลร้อยแปดหมุดหน้าจีวรสายสิญจน์ตะกรุดทองสามดอกป้ายโรยทองฮะ เนี่ยฮะรายการนี้เอาไปสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทเลขโค้ดเบอร์สี่สิบแปดนะฮะ นี่ฮะรายการที่สิบสี่นะฮะ ต่อมารายการที่สิบห้าครับ รายการที่สิบห้าเปิดขึ้นมาครับพี่รายการนี้เป็นเนื้อเทามวลสารมงคลร้อยแปดอกทองหมุดนะจีวรสายสิญจน์ตะกรุดทองสามดอกป้ายโรยทองครับพี่ เลขค้นเบอร์หมายเลขสองเก้าครับเลขค้นเบอร์หมายเลขสองเก้าครับพี่นี่ฮะรายการนี้เอาไปพี่ชายสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทนะครับนี่ฮะ ส่วนใครนะครับอยากได้เหรียญแจกทานนะครับนะเหรียญแจกทานนะครับเหลือสามกล่องสุดท้ายนะใครใครรับหมดนะครับผมขอที่ห้าร้อยบาทพอรับหมดผมขอที่ห้าร้อยบาทนะครับนะนี่ฮะใครแยกขอองค์ละสองร้อยนะครับแยกผมขอองค์ละสองร้อยนะครับนะสำหรับนี้ก็มีแบ่งปันประมาณนี้พี่ชายนะครับชอบถูกใจอะไรกันไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากๆครับ